สวัสดีครับวันนี้เราจะมา unbox ครั้งแรกของช่อง Mmilo2512 นะครับแล้ววันนี้เราจะมา unbox กล่อง BeyBlade X นะครับนี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับทุกคนหารุ่นเก่าไม่เจอ นี่มันจะมีตัวนี้นะครับสีส้มที่จริงมันคือสีฟ้านะมันชื่อว่า Grand Brave นะครับ แล้วอันนี้คือมันจะชื่อว่า Versus Dark นะอันนี้นะครับด้านหลัง ก็จะบอก นะว่าอันนี้มันเป็นสนามแล้วมันจะต่อสู้กันมันจะเป็นชื่อนะครับ นี่แล้วก็มีรายละเอียดบอก เรื่องส่วนของมันนะครับว่าอันนี้มันคืออะไรตรงไหนแล้วมันจะให้อะไรมาบ้างนี่มันจะให้นี้มานะครับเป็นที่ชูดแล้วก็ ตัวเบเบดนะครับเหมือนกันเลยแต่คนละสีนะครับ นี่อันนี้ก็มีรายละเอียดบอกกันนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกล่องกันเลยนะครับ ไม่เคยแกะกล่องใหญ่ขนาดนี้เลยนะทุกคน โอ้ย ทำไมดีเนี่ย คือเบเบ้เนี่ยเขาดังจนเขาสร้างมาเป็นอนิเมะเลยนะทุกคนแล้วมันก็ดูแล้วสนุกมาก มากเลยทุกคน กล่องแกะนี่อ๋อโอเค ยังไงเนี่ย มัน แกะกล่องเสร็จแล้วเหลือเปิดนะครับมาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไง3 2 1โอ้โห สนามทุกคน มีสนาม แล้วก็นี่ครับมีตัวอยู่ตรงนี้ แกะตัวกัน นี่นะครับทุกคนตัดเสร็จแล้วนะแล้วอันนี้จะเป็นของตัว Versus Dark นะครับตัวสีฟ้า นี่ ทุกคนอันนี้จะเป็นตัวที่มันหมุนนะตรงด้านล่างสุดเลยแต่นี้จะเป็นตัวประกอบกับตัวหัวมันครับ ตอนแรกอะมันเป็นสีม่วงนะทุกคนแต่มันมีสีใหม่แล้วก็คือสี ฟ้านะครับส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน ร่างแรกเนี่ยมันคือสี ฟ้านะครับแล้วมันก็กลายเป็นสีส้มคือมันมีหลายสีอะทุกคนแต่มันก็เหมือนกันแหละตัวเหมือนกัน นี่นะครับเหมือนกันเลยอันนี้ตัวด้านล่างให้มันหมุนนะครับ นี้ตัวประกอบกับตัวหัวมันนะ โหอันนี้ใหญ่มากเลยเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นไอตัว ที่ชุดนะครับ พวกตัวนี้ ก็ใส่ไปตรง ขาวๆนี่นะครับ ต่อไปสีฟ้าก็เหมือนกันเลยเนี่ยทุกคน เป็นขาวฟ้านะ ส่วนนี้เป็น ดำชมพู อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะตรงสนามกันเลยนะครับทุกคน สนาม นี่ เปิดมา โอ้สนามใหญ่มากเลยทุกคน เฮ้ยมันเปิดอย่างนี้เลยทุกคน อันนี้ต้องตัดอีกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวประกอบ อันนี้เข้ากับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย อันนี้นะครับจะเป็นคำแนะนำนะ แล้วก็ ตัวอธิบายบอกเบเบ้นะครับ อันนี้แผ่นใหญ่มากเลย อันนี้กางมาให้ดูนะครับ นี่อีกด้านไหม เอาอันนี้อีกด้านนึงนะครับ เดี๋ยวเราพับอันนี้ก่อนนะ เรามาประกอบตัว ฐานของมันก่อนนะทุกคน ประกอบสเตเดียมมันก่อน เปิดมาครับเทนี้ก่อน มีเป็นการ์ดด้วยนะครับให้สแกนได้ โอ้โหทุกคน อย่างนี้นะ ตอนแรก ต้องประกอบ เนาะ มัน ติดตรงนี้นะมันติดเหนียวแน่นๆแต่ก็แข็งมากเลยนะทุกคน โอ้โหก๊อกเลย นี่ทุกคนแน่นนะไปด้านหนึ่งทุกคน แก๊กไหมแก๊กไหมอันนี้ แก๊กนะทุกคนเอาไปอีกอันนึงตรงนี้นะครับแก๊กหรือจะแก๊กอีกครั้งไหม แข็งมากเลยนะทุกคนนะจริง กว่าจะแก๊กนี่ก็ลำบากนะแข็งมากเลยทุกคนทำอีกอันนึง นี่ กว่าจะแก๊กสักทีตัวนึงครับต้องแก๊กให้ได้ แก๊กสิแก๊ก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  นะคะมันก็ประกอบเสร็จแล้วนะเป็นสนามชมพูนะครับ สนามสีใหม่เลยนี่เขียนตรงนี้ครับว่า BeyBlade X แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ใช้ท่า Extreme Dash นะ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ดู Beyblade X ก็ไปดูกันแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวมาแกะตัวชุดกันเลยดีกว่าทุกคน นี่มา นี่ เอามาแกะสีฟ้ากันก่อนเลยดีกว่านะทุกคน นี่ เหมือนจะมีเทปติดอยู่นะตรงนี้ มีเทปติดอยู่จริงด้วยทุกคน แต่ว่าใช้กรรไกรตัดยังจะดีกว่าเลย ว่าใช้ฉีกไม่ดี เห็นไหมอย่างนี้ก็ได้ทุกคน นี่ โอ้ทุกคนดูดิ Beyblade X Winder Launcher นะครับ นี่ยอดไปเลย ต่อไปสีฟ้า มีใช้กรรไกรตัดบ้าง ตัดตรงนี้นะครับ ตัดไป อ่ะ ได้ไหมทุกคน มาใส่กันเลย นี่นะครับ มาแกะสีชมพูบ้างดีกว่าทุกคน ต่อไป เทลงไปเลยทุกคน วาง วาง ตัด ตัดไม่ได้ทุกคน ตัดไม่ได้ นี่ครับสีชมพู นี่ Beyblade X Wind Launcher เหมือนเดิมนะตรงนี้ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะทุกคน ตรงที่ให้เสียบ นี้ไปนะครับ เสียบไปอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเสียบไอ้ตรงด้านนี้นะครับ คือผิดนะ มันจะเสียบไม่ได้ ถ้ากลับด้านก็จะเสียบไม่ได้นะครับเนี่ยถ้าเสียบกลับด้านก็คือผิดเลยนะ ต้องเสียบให้ตรงด้านนะครับ มันก็จะเข้าไปอย่างนี้ ก็ดึง นี่ ทุกคนให้ดูแบบ ชัดเจน นี่นะครับ สีชมพูมันก็ตรงกับสีสนามด้วยนะ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวโกงหรือเปล่าเนี่ยใครไปรู้ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะไอตัวนี้กันเลยนะครับ แกะไอตัว Pursuit Dark นะครับ อ่ะ มาแกะกัน นี่ครับ สีฟ้านะคุณว่ามัน ดูสว่างกว่า Beyblade X รุ่นเก่ามากๆเลยนะทุกคน ดูนี่ เท่ไหมทุกคน อันนี้แกะได้เนาะ คุณเหมือนมันแกะได้นะ ก็ไม่รู้มันแกะได้จริงหรือเปล่า ทุกคนก็อย่าไปเสี่ยงเลยจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยประกอบนะทุกคน เดี๋ยวมาแกะสีส้มกันต่อนะครับ ก็คือแดนเบรฟนะ อ่ะนี่นะครับ คือแบรนด์เบฟสีส้ม โอ้ยอันนี้มันแบบสว่างมากเลยนะทุกคนดูดิ นี่ก็แบบใหม่นะมันเหมือนเป็นดาวเลยทุกคนอันนี้ ส่วนอันนี้ มันจะเป็นแบบ จุดๆนะตรงนี้ทุกคน อันนี้มันจะเป็นเหมือนดาวเลยสุดยอดทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกไม่ ใส่เข้าไปบิด ใส่นี้ ไป ใส่นี้ ไป ปึ๊บ ปิดด้าน ไปปึ๊บ แป๊ะ นี่ทุกคน เข้ากันแล้วเข้ากันแล้ว ปกติทุกคน ปกติมันต้องเสียบอันนี้ก่อนดิ เดี๋ยวไปก่อนทุกคนเสียบไปก่อน นี่เขาก็ใส่ไปนะครับ ก่อนแล้วคนยังสงสัยอยู่เลยว่ามันแกะได้จริงๆไหมเนี่ยตรงนี้ ใส่กันทุกคน นี่ใส่อย่างเงี้ยไม่ต้อง ให้มันแก๊กนะครับ แค่แบบบิดให้มัน ใกล้จะสุดเกือบจะแก๊กได้แล้วก็ปล่อยแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ อ่ะมาใส่ตัวหนึ่งกันทุกคน นี่ สุดยอดเลยทุกคนดูดิ ทุกคนนี่แบบชัดๆเลยนะครับแบรนด์เวฟแบบสีส้มนะ นี่สว่างเงางามเหมือนเพชรเลย อ่ะ พอใส่เข้าไปก็จะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามา shoot กันเลยดีกว่าลอง test shoot กันเลยนะครับอันนี้เป็นสายไม่ใช่ defensive อันนี้เป็นสาย attack นะครับสายโจมตี ดูกัน 3 2 1 go โอ้ก็ไวนะ โอ้ extreme dash ไปแล้วทุกคน ทำ extreme dash ไปแล้ว น่าจะเสีย energy ไปเยอะนะเนี่ยทุกคน มาดูกันซิว่ามันจะดับเมื่อไหร่ อ้าวเฮ้ยดับเลยเหรอ ผิดหวัง แต่มันก็เป็นสาย นั้นนะทุกคนเป็นสาย attack มันก็เลยเสีย energy ไปตั้งเยอะ หรือเรียกว่า stamina ก็ได้นะทุกคน ต่อไปนี่ Perseus Dark นะครับ นี่เป็นร่างสีฟ้าของเขานะปกติมันสีม่วงนะครับ เป็นฟ้าขาวนะส่วนหน้าปกติมันม่วงดำ นี่ทุกคนสุดยอด มาลองใส่ดูดีกว่าทุกคน ใส่เข้าไป นี่ 3 2 1 go แต่ทุกคนว่านี้มันดูนิ่งนะดูนิ่งนะ มันทำ Extreme Dash ไม่ได้เลยอะทุกคน มันยังไม่มีแรงพอเท่าไหร่อ่ะทุกคน รอดูมันดับกันเลยทุกคนมา โอ้นานอยู่นะเนี่ย ทุกคนลองเดาดูซิว่ามันจะดับไหม คือยังไม่ดับอีกนะสุดยอด ดับไหมดับไหมดับยังดับยัง ใส่ไว้ก่อน ดับที่คน โหเหลือตัวนี้นานมากเลยทุกคน อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามา battle กันเลยนะครับ ตัวแรกเราขอใช้เป็น Perseus Dark ลงไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน แบบอึดอะทุกคนมันก็เลยอยากเอาตัวอึดไปก่อนมา 3 2 1 go shoot ต่อไปเราจะเอาตัว แรงมาใส่บ้างนะ กับแดนเวฟ ตีกลับไปโอ้โห ตีไป ตี อ้าว อันนี้แดนเวฟชนะไปนะครับแดนเวฟ spin finish แต่ถ้าพูดจริงๆก็จะเป็นแบบ Perseus Dark มัน spin finish นะมันหมุนดับเนี่ย ทุกคนสรุปก็คือ ต้องไปแข่งให้เยอะกว่านี้ในคลิปหน้านะครับถึงจะรู้ว่าใครเก่งกว่ากัน แต่น้องวันยังไม่แข่งตอนนี้นะทุกคนไปแข่งเอาคลิปหน้านะครับ อ่ะมารีวิว กันอีกทีนะครับว่าที่น้องวันได้มามันมีอะไรบ้าง สนามเนี่ยทุกคนสนามดีมากเลยนะทุกคนมันแบบเสียงไม่ดังเลยเสียงเบามาก ส่วนตัวเบเบนะคะเป็นเบเบดีไซน์ใหม่ที่สวยงามมากเลยแล้วก็ เนี่ยครับสวยงามมาก ใส่ก็ง่ายนะทุกคนดีไซน์อันใหม่ก็สวยดู ดีมากนะครับ อีกอันนึงก็สวยเหมือนกันนะทุกคนนี่ สวยมากเลย ใส่มันก็เหมือนใส่เบเบธรรมดาครับมัน เป็นอย่างนี้ เอ๊ ก็สวยดีอะทุกคน ส่วน เรื่องของตัวเนี่ยว่ามันดีไหมนะคนว่าดีนะครับแต่น่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้ เพราะว่าเบเบเนี่ยมันมีแบบ100 กว่าแบบอะทุกคนใครจะไปนับได้ว่ามันมีตัวอะไรบ้าง อ่ะไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคุณจะลองใช้2ตัวนี้มา battle กันดูหลายๆรอบเลยนะแล้วมาดูกันว่าตัวไหนชนะได้แต้มเยอะกว่ากันนะครับงั้นคลิปนี้จบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย